ไหนใครอยากหน้าเด็กแป้งมี 7 ข้อแนะนำสำหรับคนที่แบบว่ามีความแบบหน้าไม่อ่อนเยาว์แล้ว มีความแก่แล้วหรือมีความคล้อยแล้วนะคะ แป้งจะเริ่มต้นตั้งแต่ลำดับเล็ก ๆ ขึ้นไปลำดับที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนมีอายุมากๆเลยค่ะนั่นก็คือข้อแรกนะคะนั่นคือการฉีดไขมันใบหน้านั่นเองค่ะหลายๆคนเคยได้ยินไหมคะว่าการที่เราไปฉีดฟิลเลอร์ที่ทำให้มันดูฟูขึ้นเนี่ยมันทำให้เราดูหน้าเด็กแล้วก็มีความหน้าเปลี่ยน แล้วการฉีดแบบนี้เหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่มีใบหน้าที่ตอบและค่อนข้างโทรมพอหน้าตอบค่อนข้างโทรมไม่มีไขมันเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูมีอายุและดูไม่สดใสแต่สำหรับแป้งนะคะแป้งไม่เคยแนะนำคนไข้สักเคสเลยว่าให้ไปฉีดฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มให้มันดูหน้าเด็กขึ้นแต่แป้งจะแนะนำคนไข้ของแป้งฉีดไขมันอย่างเดียวเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันปลอดภัยแน่นอน 100% และคุณรู้ไหมคะที่เกาหลีเขาจะเรียกว่าการฉีดไขมันหน้าเด็กเพราะว่ามันช่วยทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนั่นเองค่ะรายการที่2นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอายุยังไม่เยอะแต่มีความแบบหย่อนคล้อยเป็นคนที่มีแก้มเหมาะกับสำหรับการยกกระชับแบบไหนนั่นก็คือเป็นการใช้ไหมดึงหน้านั่นเองค่ะแล้วไหมเนี่ยเราควรที่จะใช้ไหมแบบไหนเอ่ยที่นี่นะคะเขาจะมีนิยมใช้ไหมเป็นสองแบบนะคะก็คือเป็นไหมมิ้นท์ไหมมิ้นท์เนี่ยเป็นไหมละลายมันก็ช่วยยกกระชับสำหรับคนที่ยังอายุไม่เยอะหรือเคยทำโครงหน้ามาก่อนหรือมีแก้มหรือมีเหนียงยังไม่พร้อมที่จะผ่าตัดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ไหมได้หรือเป็นไหมอีลาติกุมไหมอีลาติกุมเนี่ยจะเป็นไหมเหมือนคล้ายๆกับก้างปลาอันนี้ก็จะช่วยที่ทำให้แบบว่าผลยาวนานมากขึ้นมากกว่าไหมละลายนั่นเองค่ะรายการที่3นะคะนั่นก็คือรายการยกกระชับแต่มันเป็นรายการยกกระชับที่แบบว่ายังไม่ได้มีแผลใหญ่มากนะแต่เราก็ต้องดูก่อนว่าเรามีปัญหาไหมนั่นก็คือการ Endotine หน้าผากขึ้นนั่นเองค่ะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ใช้กล้ามเนื้อหน้าผากเยอะมีความแบบใช้แบบหน้าผากแบบชอบขมวดคิ้วแล้วก็ใช้หน้าผากในการลืมตาเหมือนใช้แรงในการลืมตาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่ามีหน้าผากย่นตรงนี้หรือแม้กระทั่งคนที่มีความกว้างของตาน้อย Endotine นี่แก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยนะเหมาะสำหรับคนที่แบบหน้าผากหย่อนคล้อยเหมาะสำหรับคนที่มีขนาดความกว้างของคิ้วน้อยเหมาะสำหรับคนที่คิ้วสองข้างไม่เท่ากันซึ่งรายการเนี้ยค่ะมักจะใช้ร่วมกับการทำตาค่ะแต่หลักๆก็คือช่วยในการยกกระชับด้วยเช่นกันค่ะและรายการที่4รายการอะไรนั่นก็คือเป็นรายการดึงหน้ายกกระชับนั่นเองค่ะรายการนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีอายุมากแล้วแต่ว่ายกกระชับเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายแบบเลยนะบางคนแค่แบบว่ายกกระชับแบบว่าแค่2เซนติเมตรบางคนยกกระชับแบบว่าแบบประมาณกลางๆบางคนยกกระชับไปถึงหลังคอหลังหูเลยอะไรอย่างนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวไม่กระชับแล้วผิวไม่ตึงแล้วนั่นก็คือคนอายุมากนั่นเองค่ะ40-50 ทำได้แล้วนะทำก่อนเปลี่ยนก่อนสวยก่อนเด็กก่อนค่ะซึ่งการยกกระชับตรงนี้นะคะเราก็จะมีแผลตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเพื่อดึงหน้าตรงนี้ขึ้นมันจะช่วยทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคนที่แบบว่าคล้อยจะมีร่องแก้มตรงนี้ลงมาแล้วก็ไขมันเนี่ยมากองตรงนี้ทำให้กรอบหน้าตรงนี้ค่ะมันดูไม่ชัดมันดูไม่เห็นโครงของกรามของเราอันเนี้ยเหมาะมากๆค่ะ ข้อที่5ที่ทำให้มีอายุมากๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วจะมีอย่างเดียวนะคนที่อายุน้อยก็มีนะคะนั่นก็คือการมีคลื่นใต้ตาตรงนี้การที่มีใต้ตาโบเข้าไป หรือแม้กระทั่งการมีถุงใต้ตานะคะ อันนี้นะคะเป็นจุดที่ทำให้ดวงตาเราไม่สดใส first impression ของเรานั่นก็คือดวงตาถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นการทำตาใครที่มีคลื่นตรงนี้เป็นไขมันตรงนี้ หรือแม้กระทั่งถุงใต้ตา หรือแม้กระทั่งตาโบ๋ลึกเข้าไป อาจจะเกิดจากภูมิแพ้อาจจะเกิดจากการแบบว่านอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยบางคนนะคะก็จะมีการฉีดไขมันเข้าไปสำหรับคนที่มีตาโบตาคล้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดไขมันเข้าไปก็ทำให้ดูฟูขึ้นก็เหมือนการฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะพอหน้าเราตอบปุ๊บพอเราฉีดขึ้นปุ๊บมันก็ดูเด็กขึ้นถูกต้องไหมคะแต่สำหรับใครที่มีแบบตาคลื่นคลื่นคลื่นตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เป็นหนักถึงขนาดเป็นถุงใต้ตาลงมานะขึ้นขึ้นขึ้นแก้ไขยังไงนั่นคือการจัดเรียงไขมันใต้ตานั่นเองค่ะบางคนมองข้ามจุดนี้ไปนะแต่จุดนี้มันทำให้เราดูมีอายุจริงๆค่ะและการจัดเรียงไขมันใต้ตานะคะไม่มีแผลข้างนอกอย่างใดแน่นอนค่ะและอันดับสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการที่เป็นถุงใต้ตาอันนี้มักจะเป็นสำหรับคนที่มีอายุเยอะแล้วค่ะและไขมันเนี่ยมันกองลงมาตรงนี้แล้วมันก็ทำให้ผิวของเรามันหย่อนคล้อยเป็นถุงตรงนี้การแก้ไขปัญหานั่นก็คือเกลี่ยไขมันให้เรียบก่อนกำจัดไขมันพร้อมกับกรีดยกเย็บตรงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ารายการนี้เป็นรายการเล็กแต่ทำเราเปลี่ยนจริงๆและทำให้เราดูหน้าเด็กขึ้นมากๆค่ะ รายการที่6กันหนีไม่พ้นแน่นอนสำหรับใครที่อายุมากๆแล้วแน่นอนค่ะเราอะใช้กล้ามเนื้อในการลืมตาเราแบบอายุมากขึ้นแล้วเราแบบมีแรงเบิ่งตาได้น้อยลงเพราะฉะนั้นนะคะพออายุมากขึ้นปัญหาที่แป้งเจอเยอะมากที่สุดนะคะนั่นคือการมาทำตาเพราะหนังตาตรงนี้ตกลงมาค่ะคือตกลงมาปิดชั้นตาเลยนะมันไม่ได้ทำให้เราดูไม่สวยเท่านั้นนะมันทำให้เราดูแก่ดูมีอายุบางคนมีปัญหาสุขภาพเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าบางทีเวลาที่เราอยู่เมืองไทยอากาศร้อนๆนะอันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าแป้งเคยเจอนะพออากาศร้อนปุ๊บมีเหงื่อพอมีเหงื่อปุ๊บเหงื่อตกลงมาโดนตาอะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วมันก็แบบเป็นอับอยู่ในชั้นตานะเพราะว่าหนังมันตกมาปิดชั้นตาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะรายการที่แบบหนังตาตกหนังตาที่แบบว่าตกมาปิดที่ชั้นตาหรือหนังตาเหี่ยวตรงนี้นะคะสามารถยกกระชับด้วยการกรีดชั้นตาได้หรือยกกระชับด้วย Endotine ได้หรือแม้กระทั่งการยกกระชับตัดหนังตาทิ้งเก็บขอบใต้คิ้วแบบนี้ได้ค่ะแล้วแต่ปัญหาอันนี้ก็จะต้องมาประเมินกันที่หน้างานอีกทีหนึ่งค่ะข้อที่ 7 จุดนี้ทุกคนไม่เคยสังเกตอย่างแน่นอนไม่ต้องอายุเยอะเลยนะคะอายุน้อยก็ให้สังเกตเลยค่ะเพราะจุดนี้ทำให้เราสามารถตะมุตะมิดูเด็กขึ้นได้ค่ะมันคือรายการยกกระชับร่องเหนือริมฝีปากของเรานั่นเองค่ะร่องฝีปากที่ยาวนะคะจะทำให้เราดูแก่และทำให้เราดูไม่ละมุนทำให้เราดูไม่แบบน่ารักอ่ะสังเกตไหมคะโบเมลดาค่ะปากเขาน่ารักมากเพราะว่าเขาอ่ะมีปากที่บางที่มันพอดีไม่บางเกินไปแต่ที่สำคัญนั่นก็คือช่องตรงนี้ของเขาอะค่ะมันจะสั้นและมันจะเล็กมันเลยทำให้เขาดูน่ารักแล้วก็บวกรวมกับโครงหน้าผากอะไรเงี้ยมันก็รวมกันเสริมกันไปเนาะก็คือสวยโดยรวมก็คือสวยนั่นเองค่ะแต่เทรนจีนนะคะตอนนี้นั่นก็คือเขาชอบทำปากแมวสังเกตไหมปากแมวนั่นก็คือการยกกระชับตรงนี้ขึ้นไปเนาะแต่ที่เกาหลีเนี่ยเขาเป็นการดึงยกกระชับตรงนี้ให้สั้นเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าแก่ตัวไปแล้วมีความยาวของปากตรงนี้หรือแม้กระทั่งปากที่บางเขาก็จะยกทั้งตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ยกตรงนี้แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์นิดหน่อยให้ปากมันดูฟูขึ้นมันก็ทำให้เราเปลี่ยนนะรายการนี้รายการที่ทุกคนนึกไม่ถึงแต่สำหรับแป้งนะใครที่ยาวทำปุ๊บเนี่ยมีความเปลี่ยนจริงๆเลยค่ะเป็นรายการที่ทุกคนไม่รู้แต่แป้งอะมองจาก reference ที่ลูกค้าแป้งเอามาหลายๆคนนะคะที่มันดูน่ารักอะอย่างเช่นดูนะคะนี่ เนี่ยเวลาที่เราเอา reference มาให้คุณหมอดูอะสังเกตไหมคะว่าเออทุกอย่างเขาอาจจะดูสวยตาสวยจมูกสวย แต่สังเกตไหมคะว่าร่องตรงเนี้ยของเขาอะค่อนข้างที่จะสั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากดูเด็กอยากดูตะมุตะมิดูแบบเซ็กซี่เบาๆดูน่ารักอะไรเงี้ยร่องตรงนี้ต้องสั้นค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีอายุเท่านั้นนะคะ บางคนอายุยังเด็กแต่พื้นฐานของปากเนี่ยดูแบบว่ายาวอะไรเงี้ยมันก็ยังดูแบบ ไม่สุดสักทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะ การทำรายการนี้นะคะ จะทำให้เราช่วยดูเด็กมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวแป้งเพิ่มรีวิวให้ดูแบบนี้เลยเห็นไหมสังเกตไหมคะว่าร่องปากเขาดูสั้นดูเล็กนี่ขึ้นให้ดูอีกเลย นี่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 ขึ้นให้ดูเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนมองข้าม แต่ทำแล้วเปลี่ยนและดูเด็กแน่นอนค่ะ สรุปแล้วนะคะ 7 ข้อนี้ให้ไปสังเกตตัวเองดูเลยค่ะ ว่าเราอะขาดจุดตรงไหนไปบ้าง เรามีความหย่อนคล้อยตรงไหน เราดูแก่เพราะอะไร ก็ต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยตีโจทย์ไม่แตกแล้วแบบว่าไปทำผิดวิธีหรือแม้กระทั่งแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุด มันก็ไม่จบอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราตีโจทย์ให้แตกว่าปัญหาเราคือตรงไหน แล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดดีที่สุดค่ะ